ผมพันเอกภาคภูมิอากาศผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่สองกองกำลังสุรนารีครับ
ยกอกซึบมือลง ผู้สอนเกียรติภูมิ พันโทธีรเดชแอดบุตรตรงหน้า ระวังมันยาบุตรยกออกอัพเรียบ เอาอุ๊บอันที่หนึ่งจริงอันที่สองจริง
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด